อ่ามาดูแบตลูกนี้กัน เอ่อปีหกหกเดือนห้านะ เห็นไหม ฉุนฉุน แบตมันฉุนมันเป็นเพราะอะไรมาดู เห็นไหมครับ คันเอามันไม่ตัดนะครับเมื่อกี้พี่ไปทำอะไรมา
ก็ให้เขาเช็คนี่แหละ
เขาบอกไม่เป็นไร
เออแต่ว่าเขาเอาแบต เอาแบตเขาพ่วงอ่ะ
อือฮึ
มันไม่เกิด
ก็มันมันมันไอ้นี่แล้วไง มันทำลายแบตไปแล้วไง เข้าใจไหม มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะว่ามันทำลายแบตไปแล้วไอ้ไดชาร์จไดชาร์จ ถ้าอย่างนี้ปกติ ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วครับ อ่ะ มา test แบตที่ เช็ค รถ แล้ว ไดชาร์จนะครับ บกพร่องนะครับ ช่าง อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าไม่ได้อะไรทั้งสิ้นนะครับคือเอาความรู้จริงๆแนวทางจริงๆมาบอกกันว่า มันเกิดจากอะไรนะครับ คือ สถานสถานะแรงดันเนี่ยสถานะแรงดันคือโวลต์เนี่ยสำคัญที่สุดนะครับกับแบตเตอรี่เนี่ยนะครับ คือช่างไดทั่วไปเนี่ยจะไม่เช็คเรื่องโวลต์เลยครับมีบางร้านนะครับที่มีความรู้จะเอาแรงดันมามาจับ มาช่วยนะครับมาช่วยเช็คนะครับแต่ถ้าร้านทั่วไปที่รุ่นเก่าเลยอ่ะ จะไม่เอา แรงดันเนี่ย เป็นเกณฑ์จะเอาคือ คือไม่รู้อะความรู้คนละอย่างนะครับแต่ว่าคล้ายๆกันแต่ว่า ละหลวมเรื่องนี้นะครับอันนี้คือเอาความรู้มาแบ่งปันกันคือ ความรู้เหล่านี้นะครับมันใช้ได้จริงนะครับไม่ได้โมเมไม่ได้โกหกไม่ได้พูดเท็จอะไรทั้งสิ้นมันเป็นความจริงนะครับความจริงต้องความจริงนะครับ แบตลูกนี้ถามว่าเสียไหมไม่ได้เสียนะครับแต่อันที่มันบกพร่องคืออะไร มันบกพร่องคือ ไดชาร์จมันชาร์จเกินชาร์จเกินจริงๆนะครับแค่เกินสิบห้า อยู่สิบห้าก็ไม่ดีแล้วนะครับ ชาร์จให้น้อยที่สุดจะเป็นดีนะครับสิบสามกว่ากว่า สิบสามจุดแปดถึงสิบสี่เนี่ยก็โอเคแล้วแต่ถ้าทะลุเกินสิบห้าเมื่อไหร่เนี่ยแบตเตอรี่ก็รับไม่ได้ครับ ให้ดีขนาดไหนถึงเปลี่ยนแบตใหม่ไปใช้ได้พักหนึ่งก็เป็นเหมือนเดิมครับเพราะว่าไดชาร์จมันบกพร่อง นะครับมันคุมโวลต์ไม่ได้แล้วไดชาร์จน่ะ นะครับ โอเคนะครับ คือแบตมันปกติมันคือปกตินะครับนะเนี่ย ถ้ามันเสียนะ ผมจะขายต่อให้รถที่เขาใช้งานจริงๆเลย อย่างเงี้ย ร้านที่มีความรู้เรื่องนี้นะครับ ช่วยตอบหน่อยว่าแบตลูกนี้มันเสียหรือเปล่า นะครับ อันนี้สองร้อยแอมป์นะครับ เนี่ยนะ เสียไหมครับ แบตลูกนี้เสียไหม นะครับ คือบางครั้งก็ไม่อยากจะพูดอะไรมาก คือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอให้เอาไปพิจารณานะครับ กับร้านไดทั่วไปที่ทำงานกับความรู้เก่าๆนะครับ คือเสริมไปอีกนิดนึง เอา วัดโวลต์ก็ได้ เอาสถานะโวลต์น่ะ วัดโวลต์น่ะ เอาไปจิ้มดูที่ว่า ในขณะที่ไดชาร์จมันทำงานเนี่ย มันโวลต์มันเกินไปอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ กะเกณฑ์มันอยู่ที่เท่าไหร่ กะเกณฑ์คนสมัยก่อนทำไดเนี่ย จะไม่เหมือน ความรู้ใหม่นะครับ คือ มันชาร์จก็คือชาร์จ ชาร์จก็คือจบ แต่ไม่รู้ว่ามันมากหรือมันน้อยขนาดไหน อันนี้เขาไม่รู้เลย นะครับ บางร้านอาจจะรู้ เพราะว่านำเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามา คือเอาความรู้ใหม่ๆเข้ามา ใช่ไหมครับ แต่ถ้า เป็นอย่างเงี้ย คือไม่รู้เลยนะครับ เขาก็ สลับหม้อ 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 โดยที่ไม่รู้อะไรเลย ใช่ไหมครับ เนี่ย คือมันเพี้ยนไปนิดนึง พอมันเพี้ยนไปนิดนึง มันก็พาไปหมด ขอให้เอา เอาระบบดิจิตอลน่ะ ไปช่วยจับโวลต์ดูเวลาสตาร์ทอ่ะ เวลา test เขาเรียกเวลา test ไดชาร์จน่ะ ขณะที่เครื่องติดเนี่ย เวลาใส่หม้อนะ ให้ test นิดนึง เอาสถานะโวลต์น่ะจิ้มไปเลย มันอยู่ที่เท่าไหร่ อ่ะ สิบสี่ อ่ะ ปกติ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันทะลุ สิบห้า เนี่ย ถึง สิบห้า เนี่ย ไม่ดีนะครับ ไม่ดีแล้ว แค่นี้เองนะครับ ขอให้เอา เอาเนี้ย เอา เอา เอาเทคโนโลยีใหม่ๆ มันไม่ได้ใหม่หรอก แต่ว่าไม่เอาไปใช้กันเอง เอาความรู้เหล่านี้เอาไปเสียบยัดไส้ใหม่ นะครับ เอาให้เช็คให้ละเอียดนะครับ ไม่ใช่ว่า เออ ร้านขายแบต มันมั่ว นะครับ ผมก็ไม่ได้มั่วนะครับ แต่มันละเอียดถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ขอให้ ให้พิจารณานิดนึงว่า เฮ้ย มันละเอียดนะ เรื่อง เรื่อง เรื่องไอ้ ไอ้พวกเนี้ย ถึงเช็คแล้ว ว่าจะไม่ ไม่มีอะไร มันไม่ได้เสีย ขอให้เอาความรู้เหล่านี้ เอาไปพิจารณานิดนึงว่า เฮ้ย ไอ้เชี่ยมันจริงเว้ย คือใส่เนี่ย แบตเอาลูกใหม่ใส่มันก็ปกติไง พอใช้ไปสักพักหนึ่งทีเนี้ยมันทะลุไง มันทะลุเพราะอะไรครับ แบตมันมีขีดจำกัดของมัน พอมันชาร์จหนักๆเข้าอ่ะ มันเกิน สิบห้า โวลต์อ่ะ แรงดันมันเกิน limit อ่ะ มันคุมไม่ได้อ่ะ มันคุมแรงดันไม่ได้ ต้องมีอะไรสักอย่างที่มันบกพร่องในตัวไดชาร์จไง มันถึงทำให้ สถานะโวลต์มันขึ้นไปขนาดนั้นเนี่ย นี่เอง แค่นี้เอง ไม่มีอะไร นะครับ โอเค เนี่ยแบตเนี่ยตุยเลย แบตเนี่ยบวมออกมาเลย มันบวมเพราะอะไร บวมเพราะไดชาร์จ ใช่ไหมครับ แบตยังใหม่อยู่ ห้าหกเดือนเอง แบตห้าหกเดือน ใช่ไหมครับ มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ถ้าอย่างนี้ก็คือเกิดจากไดชาร์จครับ ฟันธงแน่นอน ไม่อะไรก็อะไรสักอย่างหนึ่งที่อยู่อุปกรณ์การชาร์จนั่นแหละ มันคุมแรงดันไม่ได้แล้วทีเนี้ย มันทะลุมาถึงแบตเตอรี่ไง เข้าใจไหมครับ โอเคนะ เอาไปใช้กันนิดนึงนะครับ ให้เช็คให้ละเอียดอีกที ก็ร้านแบตก็เช็ค ถือว่าละเอียดแล้วระบบดิจิตอลก็คือละเอียดแล้วนะครับ แต่ร้านใดเขาไม่เช็คแบบเรานะครับ เช็คว่าชาร์จก็คือชาร์จ เกินขนาดไหนเขาก็ไม่รู้ว่าเกินขนาดไหน แต่คือว่าชาร์จ ขอให้เอาดิจิตอลไปจับนิดนึง โอเคนะครับ มันเกินไปนิดหน่อยก็ไม่ได้ครับ สิบ แค่ แค่ถึง สิบห้า นี่ก็ถือว่าแรงแล้ว สิบสี่จุดแปด นี่ก็คือว่าไม่ดีนะครับ มันแรงเกินไป แบตเตอรี่รับไม่ไหว โอเคนะครับ